สำหรับสาวกบาร์เซโลนาตอนนี้ขวัญลามาเซียมี ไลน์ แอดแล้วนะครับ เพียงแค่ค้นหาใน ไลน์ พิมพ์ @kwanfcb @ขวัญ FCB หรือว่าจะสแกน QR Code ก็ได้ เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันแบบเรียลไทม์และก็ใครที่เป็นคอบอลแฟนพันธุ์แท้นะครับ ผมมีกลุ่ม Exclusive ให้ทีเด็ด ฟันธงสกอร์ ฟุตบอลคู่ที่น่าสนใจทุกวันสอบถามทางแอดมินถึงกฎกติกาในการเข้ากลุ่มได้เลย แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ
สวัสดีครับทุกคนใน channel ขวัญลามาเซียกอติดบาร์เซโลนาครับมาเจอกันในวันอาทิตย์ที่ 27 ธันวาคม 2563 ครับติดตามเรื่องราวข่าวสารของบาร์เซโลนากันเหมือนเดิมนะครับวันนี้หัวข้อใหญ่ของเราครับหลังจากที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของผู้จัดการทีมนะครับก็ทำการปลดโทมัสทูเคิลออกแล้วก็เตรียมจะแต่งตั้งมาริซิโอโปเชติโน่ครับอดีตกุนซือท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ยขึ้นไปเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่มันมีความเกี่ยวเนื่องมาถึงบาร์เซโลนาด้วยนะครับคือ 2 ทีมนี้จะเจอกันในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 16 ทีมในเดือนกุมภาพันธ์อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าเรื่องที่ใหญ่กว่านั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับลิโอเนลเมสซี่นะครับความเชื่อมโยงกันเริ่มมีสื่อพูดถึงแล้วว่าพอชจะเอาเมสซี่เนี่ยไปร่วมงานด้วยที่ PSG วันนี้เดี๋ยวเรามาติดตามทั้งหมดนะครับแล้วก็มีเรื่องของการขยายสัญญาฉบับใหม่กับริกกี้ปูชแล้วก็เส้นทางลูกหนังของอิเนสตามี อดีตผู้ฝึกสอนนะออกมาพูดถึงความสามารถของนักเตะคนนี้ครับของเปดรี้ นะที่ทำให้นึกถึงอิเนสตาแล้วก็ทำไมเขาถึงประสบความสำเร็จทำไมเขาถึงได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าติดตามมากที่สุดคนหนึ่งเดี๋ยวเรามาติดตามทั้งหมดนะก่อนอื่นเนี่ยขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนครับใครที่รู้สึกปวดหลังปวดเอวปวดเข่าขอแนะนำยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บสั่งซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับแฟนเพจห้างขายยาจอมทอง LINE @cth123 หรือว่าจะเป็นร้านขายยาชั้นนำทั่วประเทศครับ มียาธาตุจอมทองครับแก้กรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อย แล้วก็ยาถ่าย123ครับช่วยขับลมช่วยถ่ายน้ำเหลืองเสียช่วยลดไขมันในกระเพาะใช้แทนยาลดน้ำหนักได้ผลิตจากสมุนไพร 100% ใครที่สั่งซื้ออย่าลืมบอกว่ามาจากเพจขวัญลามาเซียด้วยนะครับ เรื่องแรกซึ่งเป็นข่าวพาดหัวใหญ่ของสื่อหลายๆสำนักในเช้าวันนี้นะครับก็คือเรื่องราวของมาริซิโอโปเชตติโน่ครับที่กำลังจะเข้าไปเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของปารีสแซงต์แชร์กแมงหรือ PSG นะครับมีความตั้งใจอยากจะ reunion ครับลิโอเนลเมสซี่กับเนย์มาร์อีกครั้งหนึ่งนะก็ข่าวนี้เนี่ยต้นทาง ต้องบอกก่อนว่ามาจากเลอปารีเซียง เลอปารีเซียงเป็นสื่อฝรั่งเศสที่ถามถึงระดับความน่าเชื่อถือเนี่ยยังไม่ได้เป็น tier 1นะครับ ผมจัดเลอปารีเซียงเนี่ยให้เป็น tier 2ความน่าเชื่อถืออยู่ที่ประมาณ 50-60% นะ ถ้าเป็นแบบสื่อที่ เป็น tier 1ของฝรั่งเศสจริงๆเนี่ยผมยกให้เป็น RMC Sport ซึ่งผมยังไม่ได้เห็น RMC เนี่ยเล่นข่าวนี้นะครับเห็นเพียงแค่เลอปารีเซียงแล้วก็ สื่ออื่นๆที่ according หรือว่าอ้างอิงจากเลอปารีเซียงเนี่ยไปอีกทีหนึ่งนะในเนื้อหาก็ไม่มีอะไรมากครับเขาบอกว่า โปเชติโน่เนี่ยมีการ request ไปถึงบอร์ดบริหารของ PSG นะหลังจากที่เขาเนี่ยกำลังจะเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่บอกว่าหนึ่งในนักเตะที่อยากจะได้มาร่วมทีมเพื่อก้าวไปสู่ความสำเร็จเนี่ยนั่นก็คือเมสซี่นั่นเองนะครับได้แจ้งกับบอร์ดไปแล้วก็จะหวังจะใช้ความสัมพันธ์ระหว่างตัวเขา รวมไปถึงความสัมพันธ์ของเนย์มาร์กับเมสซี่เนี่ยเป็นตัว ในการ ชักจูงให้เมสซี่เนี่ยย้ายมา ร่วมงานกันที่ปาร์คเดอะแพงส์นะครับถ้าจะถามถึงจุดเชื่อมโยงระหว่างโปเชติโน่กับเมสซี่มีค่อนข้างที่จะหลายจุดนะหนึ่ง อย่างที่รู้กันก็คือเป็นชาวอาร์เจนไตน์หรือว่าอาร์เจนตินาเหมือนกัน โปเชติโน่เนี่ยมักจะออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเมสซี่ในแง่บวกอยู่เสมอนะครับให้สัมภาษณ์ชื่นชมให้สัมภาษณ์ยกย่องบอกว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดตลอดกาลพูดชื่นชมเมสซี่อยู่ตลอดนะก็ มันก็ทำให้เห็นว่าเมสซี่เนี่ยเป็นหนึ่งในนักเตะ คนโปรดของโปเชติโน่เช่นเดียวกันนะนี่คือจุดเชื่อมโยงแรกนะครับก็คือเป็นชาวอาร์เจนไตน์เหมือนกัน 2 ย้อนกลับไปในอดีต จุดเริ่มต้นในเส้นทางลูกหนังของโปเชติโน่ สโมสรแรกที่ค้าแข้งสมัยเป็นเยาวชนเลยนะครับ สโมสรแรกเลย โปเชติโน่เล่นให้กับ Newell's Old Boys ก็คือสโมสรเดียวกับ เมสซี่เลยครับ สโมสรเดียวกัน นะค้าแข้งจุดเริ่มต้นเนี่ยคือเล่นให้กับ Newell's Old Boys เหมือนกับเมสซี่เลยนี่คือจุดเชื่อมโยงอีกอย่างหนึ่งที่สื่อก็พยายามนะเอาทุกอย่างเนี่ยมาประกอบกันกลายเป็นว่า มีโอกาส ที่เปเชเนี่ยจะได้เมสซี่ด้วยตรงจุดนี้สำหรับตัวผมนะครับ อย่างที่ผมพูดย้ำมาตลอดทุกทีม มีโอกาสถ้าคุณสามารถ จ่ายเงินค่าเหนื่อยให้กับเมสซี่ได้ 1 2 ถ้าคุณมอบ โครงการ ให้กับเมสซี่ใช้ความสำเร็จในการจูงใจเมสซี่ว่า ในช่วงบั้นปลายอาชีพเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะคว้าแชมป์ถามว่าเปเชตอบโจทย์ไหมไปอยู่เปเช โอกาสที่จะได้แชมป์ลีก แชมป์บอลถ้วยในประเทศก็มีสูงรวมไปถึงในช่วงหลังๆอย่างปีที่แล้วเขาก็เข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ถือว่าสภาพทีมเนี่ยมีความแข็งแกร่งก็ตอบโจทย์อยู่นะครับแต่จุดหนึ่งที่น่าสนใจคือเรื่องของสมดุลทางการเงิน นะครับเปเชมีโอกาสทุกอย่างสามารถจ่ายได้แต่เขาจะสามารถรักษาสมดุลทางการเงินเนี่ยให้มันถูกต้องตามกฎของ UEFA นั่นก็คือเรื่องของ Financial Fair Play ได้หรือเปล่า Financial Fair Play ต้องแยกให้ออกนะครับหลายคนบอกว่าเฮ้ยเปเชเขารวยอยู่แล้วเขาไม่มีปัญหาหรอกรวยก็ส่วนรวยครับคุณสามารถจ่ายได้อันนั้นคือ เรื่องของ การมีตังความรวยแต่ รวยไม่ได้หมายความว่าคุณจะถูกกฎ Financial Fair Play เสมอไปนะคุณต้องทำให้มัน balance ทั้งรายรับและรายจ่ายด้วยการที่เปเชจะเอาเมสซี่เนี่ยนั่นหมายความว่าคุณต้องมีช่องว่างเรื่องของรายจ่ายที่มากมหาศาลนะครับตรงนี้มีบทสัมภาษณ์ของอาร์เซนเวนเกอร์ครับ อาร์เซนเวนเกอร์อดีต กุนซืออาร์เซนอลที่ปัจจุบันนี้เขาดำรงตำแหน่งเป็นหัวเรือใหญ่ของทาง สหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่า เวนเกอร์ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้นะครับ ความเชื่อมโยงระหว่างเมสซี่กับเปแอสเชเวนเกอร์บอกว่า เมสซี่เนี่ยจะทำให้เปแอสเชเสีย balance หรือว่าเสียสมดุลทางการเงินอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นะเวนเกอร์ ให้สัมภาษณ์ว่าเมสซี่เนี่ยเป็นหนึ่งใน 2 นักเตะที่ดีที่สุดของโลกใบนี้ร่วมกับคริสเตียโนโรนัลโดแต่ตอนนี้ ตัวแทนของเมสซี่และโรนัลโดเนี่ยก็อยู่ที่เปแอสเชอยู่แล้วนั่นก็คือคิลิยันเอ็มบัปเป้ หลังจากที่เมสซี่ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับเปแอสเชเนี่ยมันเกิดเป็นคำถาม นะ ว่าความสมดุลของสโมสรเนี่ยจะสามารถรักษาจะสามารถคงสถานะทางการเงินให้ถูกต้องตามกฎ Financial ได้หรือไม่ นะเวนเกอร์บอกว่าผมเนี่ยไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดคุณอยากจะได้นักเตะอย่างเมสซี่ไปเนี่ยคุณจะทำยังไงให้การเงินเนี่ย มันไม่พังทลายทำยังไงให้การเงินมันถูกต้อง นะครับคือเวนเกอร์เนี่ยเขาให้สัมภาษณ์ในทำนองที่ว่าถ้าเกิดเปเช อยากจะได้เมสซี่จริงๆเนี่ย อาจจะต้องรอในวันที่ปล่อยคิลิยันเอ็มบัปเป้ออกไปก่อน เอ็มบัปเป้มีข่าวกับเรอัลมาดริด นะครับว่ามาดริดเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็อยากจะได้ไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์หน้าถ้าเกิดเปเชปล่อยเอ็มบัปเป้ออกจากทีมแล้ว เอาเมสซี่เนี่ยโอเคอันนั้นอะเป็นไปได้ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเปแอสเช จะจับปลา3ตัว จะเอาทั้งเนย์มาร์จะเอาทั้งเอ็มบัปเป้และจะเอาทั้งเมสซี่ ในมุมของผมเนี่ย ไม่ต้องไปถึงผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินหรอกเอาในมุมของผมเนี่ยผมคิดว่าไม่ไหวผมคิดว่าหนักเกินไปเพราะว่าถ้าใครได้ดูสถานะ เกี่ยวกับเรื่องของ Financial ของ PSG เนี่ยเขาโดนจับจ้องจากทาง UEFA อยู่แล้วนะครับแล้วก็เคยโดน UEFA เนี่ยสอบสวนไปแล้วดังนั้น ถ้าเกิดเขาอยากจะได้เมสซี่จริงๆเขาอาจจะต้องปล่อยเอ็มบัปเป้ในช่วงซัมเมอร์หน้า อันนี้คือความเป็นไปได้นะส่วน โดยส่วนตัวเนี่ย ผมเน้นย้ำอยู่เสมอว่าโอกาสย้ายทีมของเมสซี่ตอนนี้ ผมให้ 50-50 เลยคือเป็นไปได้ทั้ง2ทาง PSG ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับเมสซี่และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย สเปนกับฝรั่งเศสอยู่ใกล้กันอยู่ติดกันด้วยการเดินทางไม่มีปัญหาเมสซี่สามารถเดินทางไปแข่งโดยใช้เครื่องบินส่วนตัวแล้ววันหยุดก็บินกลับมาอยู่กับครอบครัวที่บาร์เซโลนาได้ แบบไร้ปัญหา ไม่ต้องถึงขนาดที่ว่าย้ายถิ่นฐานย้ายไปลงหลักปักฐานที่ฝรั่งเศสคงไม่ขนาดนั้นถ้าจะย้ายไป PSG จริงๆนะครับ จุดที่น่าสนใจอย่างหนึ่งคือ เราจะทราบอนาคตของเมสซี่ได้เพิ่มเติมนะครับก็คือ บทสัมภาษณ์ที่ผมบอกว่าเมสซี่เนี่ยไปให้สัมภาษณ์กับลาเซตต้าครับสื่อของสเปนซึ่งวันนี้วันที่ 27 ธันวาคมบทสัมภาษณ์ตัวนี้ของเมสซี่เนี่ยจะออกมาจะเผยแพร่ในวันนี้นะครับ 27 ธันวาคมเป็นบทสัมภาษณ์ที่เมสซี่ไปให้สัมภาษณ์เนี่ยยาวนานกว่า 1 ชั่วโมงแต่เราไม่รู้ว่าเดี๋ยวเขาจะตัดต่อออกมาเนี่ยเหลือกี่นาทีแต่เป็นบทสัมภาษณ์ที่ผมเชื่อเหลือเกินว่าเราจะได้รู้ ความคืบหน้าเกี่ยวกับอนาคตเพราะว่าผู้สื่อข่าวที่เป็นคนสัมภาษณ์เมสซี่เนี่ยจอร์ดี้อาโวเล่คนเนี้ยเขาออกมาเปิดเผยเองว่าเมสซี่เป็นคนติดต่อนะครับว่าอยากจะขอสัมภาษณ์ออกสื่อเหมือนกับตอนที่ไปให้สัมภาษณ์กับโกเมื่อตอนช่วงซัมเมอร์ตอนนั้นที่บอกว่าอยากจะย้ายทีมตอนนั้นเนี่ยเมสซี่ก็เป็นคนติดต่อไปหาโกนะว่าอยากจะขอสัมภาษณ์ครั้งนี้เช่นเดียวกันเมสซี่เป็นคนติดต่อไปหาลาเซต้าแล้วก็บอกว่าอยากจะไปให้สัมภาษณ์ นะครับเกี่ยวกับอนาคตเกี่ยวกับมุมมองวันนี้เดี๋ยวเราจะได้ทราบ 27 ธันวาคมจากบทสัมภาษณ์ฉบับนี้แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะถูกเผยแพร่ตอนกี่โมงนะครับเพราะว่าเวลาที่สเปนกับที่ไทยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่ตรงกันถ้าเอา มาตรฐานจากบทสัมภาษณ์ของโกในรอบที่แล้วเนี่ย อาจจะมาช่วงประมาณ 3-4 ทุ่มตามเวลาประเทศไทย อันนี้ยังไม่ชัวร์นะ เดี๋ยวรอ confirm เรื่องของเวลาอีกรอบหนึ่ง แต่ผมคิดว่าน่าจะประมาณนั้น น่าจะประมาณ 3-4 ทุ่ม นะครับอ่ะแต่ว่ามันมี เรียกน้ำย่อยก่อนก็คือเป็นแบบ example ออกมาก่อนตัวอย่างเล็กๆ น้อยๆนะ หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องที่เมสซี่พูดถึงผู้จัดการทีมนะครับสองคนคือเป๊ปกวาเดโอล่ากับลุยส์เอลิเก้นี่ครับเขาก็เปิดเผยตัวอย่างออกมา เมสซี่บอกว่าเป๊ปกวาเดโอล่าเนี่ยเป็นคนที่ มีบางอย่างในตัวที่พิเศษมากๆ เขาเนี่ยทำให้คุณมองเห็นหลายสิ่งหลายอย่างในแนวทางที่แตกต่างจากคนอื่น แนวทางของเป๊ป ช่วงก่อนการแข่งขันตอนเตรียมตัว แนวทางของเป๊ปเรื่องของการเล่นเกมรับ การเล่นเกมรุก เป๊ปจะบอกคุณได้อย่างชัดเจนว่าเกมเนี่ยมันจะเป็นอย่างไร แล้วคุณ ต้องบุกยังไงเพื่อที่จะสามารถเอาชนะคู่แข่งได้ ผมโชคดีมากที่ได้ใช้เวลาส่วนใหญ่กับกวาเดียล่าและหลุยส์เอลิเก้ทั้งสองคนคือผู้จัดการที่ดีที่สุด การได้อยู่กับพวกเขาเนี่ยเป็นเวลานานทำให้ผมเติบโตขึ้นในด้านของฟุตบอล และก็มีความเข้าใจในเรื่องของแท็กติก ทั้งสองคนเนี่ยสอนผมเยอะมากๆเลย อย่างที่เข้าใจกันดีนะครับว่าเอลิเก้กับเป๊ปกวาเดียล่า เป็นกุนซือที่เมสซี่ประสบความสำเร็จด้วยมากที่สุด กับเป๊ปเนี่ยอยู่ด้วยกันช่วงปี 2008 ถึง 2012 ได้แชมป์ 14 รายการ ส่วนหลุยส์เอลิเก้นะครับ 2014 ถึง 2017 ประมาณ 3 ปี ได้แชมป์ 9 รายการ แล้วก็ กับทั้งสองคนเนี่ย กับเป๊ปนะนี่ก็คือได้ทุกแชมป์เลย 6 แชมป์ในปีเดียวเป็นสถิติสูงสุด กับหลุยส์เอลิเก้ก็คือ triple แชมป์นะครับ ได้ UCL ทั้งกับโค้ชทั้ง 2 คน ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เมสซี่เนี่ย peak ที่สุดเขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะบอกว่ากับ 2 คนนี้ ยอดเยี่ยมที่สุดแล้ว นะอันนี้ทาง Bleacher Report นะครับเขาทำตัว CG ตัวภาพเนี่ย เกี่ยวกับผลงานของเมสซี่กับโค้ชแต่ละคน นะมันหลุดกรอบเดี๋ยวผมขออนุญาต เลื่อนขึ้นมานิดนึง นี่ครับ กับโค้ชแต่ละคนในอาชีพการค้าแข้งของเมสซี่เป็นยังไงบ้าง แฟรงค์ไรการ์ดครับ 2004 ถึง 2008 110 นัด 42 ประตูกับ 26 แอสซิสต์นี่คือจุดเริ่มต้น คนต่อมาเป๊ปกวาเดียล่าครับ 2008 ถึง 2012 219 นัด 221 ประตูกับ 91 แอสซิสต์โอ้ย คือโหดมากครับคือกับเป๊ปนี่คือเมสซี่แม่งคือสัตว์ประหลาดดีๆนี่เองอะ ยิงเยอะกว่าจำนวนเกม ต่อมาครับกับจอร์ดี้รูร่านี่สั้นๆนะ 2012-2013 ขึ้นมา เป็นกุนซือชั่วคราวตอนที่เป๊ปเนี่ยย้ายไปอยู่บาเยิร์น 15 นัด 18 ประตูกับ 4 แอสซิสต์ แล้วก็ติโต้บิลาโนบาครับ 2012-2013 1 ฤดูกาล 35 นัด 42 ประตูกับ 12 แอสซิสต์ แล้วก็มาเป็น เคราโดมาติโน นะครับ 2013 ถึง 2014 46 นัด 41 ประตู 15 แอสซิสต์ ก่อนที่จะมาเป็นหลุยส์เอลิเก้ครับ 2014 ถึง 2017 158 นัด 153 ประตูกับ 73 แอสซิสต์นี่ก็โหดเหมือนกันเมสซี่เวอร์ชั่นผมทองนะครับ เอเนสโต บาลเบเด้ครับ 2017 ถึง 2020 นี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ 142 นัด 112 ประตูกับ 47 แอสซิสต์ กิเก้เซเตียนครับ 24 นัด 15 ประตูกับ 19 แอสซิสต์ แล้วก็ โรนัลด์คูมันครับ 2020 18 นัด 10 ประตูกับ 7 แอสซิสต์ นี่คือผลงาน นะก็ถือว่ายุคของเป๊ป กับยุคของเอลิเก้คือโหดโหดบรรลัยจริงๆนะโหดมากๆนะครับโอเคเรื่องราวของเมสซี่ผ่านพ้นไปเรื่องของอนาคตเดี๋ยวรอดูบทสัมภาษณ์ในวันนี้นะครับที่จะถูกเผยแพร่นะจากเว็บไซต์ของลาเซต้า นะครับ มาดู เรื่องราวของริกกี้ปุชกันหน่อยนะครับวันนี้มีการรายงานจากฟิกาเยสครับซึ่งเป็นสื่อของสเปนนะรายงานบอกว่าบาร์เซโลนาครับเตรียมจะใช้ออปชั่นในการขยายสัญญาเพิ่มเติมกับปุชออกไปอีก2ปีคือสัญญาของปุชเนี่ยเหลือถึงช่วงซัมเมอร์หน้าก็คือใกล้จะหมดแล้วเดือนมกราคมนี้สามารถเจรจาเพื่อย้ายทีมแบบไม่มีค่าตัวได้แต่ว่าบาร์ซ่าเนี่ยมีออปชั่นนะครับสามารถขยายเพิ่มเติมอีก2ปีก็คือถึงปี 2022 ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการเจรจานะใช้ออปชั่นต่อเพิ่มเติมแม้ว่าตัวนักเตะจะไม่ค่อยได้รับโอกาส ลงสนามกับบาร์ซ่ามากสักเท่าไหร่แต่ว่าบาร์ซ่าก็ไม่มีความต้องการที่จะขายนักเตะหรือจะปล่อยนักเตะออกไปอันนี้ สบายใจได้นะครับถ้าเกิดว่าจะย้ายคือมีกรณีเดียวว่าตัวของปุชเนี่ยไม่ต้องการที่จะอยู่กับบาร์ซ่าอีกต่อไปแล้วอันนั้นนะการย้ายทีมถึงจะเกิดขึ้นแต่ว่ากับบาร์ซ่าในมุมมองของสโมสรเนี่ยไม่ต้องการที่จะปล่อยนักเตะออกไป นะครับแต่ก็ พอได้ดูข่าวก่อนหน้านี้เกี่ยวกับตัวของปุชที่เขาปฏิเสธอยู่ตลอดนะว่าเฮ้ยเขายัง happy กับบาร์ซ่านะยังโอเคกับการอยู่กับบาร์ซ่าแม้ว่าจะไม่ค่อยได้ลงสนามก็ตามนู่นนี่นั่น ก็ยังทำให้เราเบาใจได้ว่าอย่างน้อยตัวของปุชเองเนี่ยไม่ตัดสินใจที่จะย้ายออกแน่ๆนะครับก็มีข่าวนะกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับอันนี้แต่ต้องบอกก่อนว่าเป็นเดอะซัน นะครับเป็นเดอะซันนะต้องกรองหน่อยบอกว่าแมนซิตี้ของเป๊ปเนี่ยก็ให้ความสนใจที่อยากจะเซ็นสัญญา กับตัวของริกกี้ปุชเช่นเดียวกัน นะครับ ก็ผมก็พูดไปเยอะแล้วนะเกี่ยวกับกรณีของปุชนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะย้ำก็คือบางทีก็ เราก็จำเป็นจะต้องอดทนนะคือต่อให้เรามานั่งวิพากษ์วิจารณ์ว่าเฮ้ยปุชเหมาะจะได้ลงสนามอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่าโอกาสมันยังมาไม่ถึงมันก็ต้องรอคอยก่อน รอคอยจริงๆนะแล้วก็ตัวนักเตะเนี่ยเพิ่งอายุ21ปีเองผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่อยากจะให้ปุช ไปเล่นกับทีมอื่นในรูปแบบของการยืมตัวนะไปอาแจ็กซ์ก็ดี หรือไป ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นหรือไปอย่างเงี้ยครับ ทีมที่อยากจะยืมตัวแต่พอนักเตะเลือกที่จะไม่ไป มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าเรื่องของหลังบ้านเป็นยังไงทำไมคูมันถึงพูดถึงเรื่องของทัศนคติของนักเตะตลอดพูดย้ำพูดจี้ตลอดอันเนี้ยมันเป็นเรื่องของภายในที่เราไม่รู้แต่อย่างน้อยผมยังเชื่อว่าบาร์ซ่าจะขยายสัญญาเพิ่มเติมกับปุชอย่างแน่นอน นะครับอีก2ปีนะถึงปี 2022อ่ะมาดูเรื่องราวของเปรดี้กันหน่อยครับ วันนี้มีบทสัมภาษณ์นะจากรูเบนเดลกาโดครับ รูเบนเดลกาโดนี่ครับ รูเบนเดลกาโดครับคนนี้เป็น อดีตโค้ชเยาวชนของเปรดี้นะตั้งแต่สมัยอยู่กับลาสปอลมัสนู่นเลยเขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อเขาออกมา ยืนยันว่าเปรดี้เนี่ยมีลักษณะการเล่นมีสไตล์คล้ายคลึงกับ อิเนสตาจริงๆนะครับทำให้เราเนี่ยนึกถึงอิเนสตาบทสัมภาษณ์ของรูเบนเดลกาโดครับเขาบอกว่า ตอนเปดี้อายุ9ขวบเนี่ยนะครับอันนี้คือประโยคนะให้ดูประโยคก่อนเดี๋ยวจะได้เปิดรูปแล้วก็อ่านให้ฟังทีเดียวนี่ครับ เขาบอกว่าตอนเปดี้อายุ9ขวบเนี่ยเขาทำให้ผมนึกถึงอิเนสตานะผมพูดอยู่เสมอว่าตั้งแต่ครั้งแรกที่ผมได้เจอกับเขาเนี่ยผมรู้เลยว่านักเตะคนนี้ เจ้าเด็กคนนี้มันมีอะไรที่พิเศษมากๆเปดี้ไม่ใช่คนที่โห ยิงประตูเป็นก่อเป็นกำเลี้ยงบอลฉมังขนาดนั้นแต่ สิ่งที่ดีที่สุดในตัวของเปดรี้คือความเรียบง่าย แต่เป็นความเรียบง่ายที่ถูกต้องเขามีวิธีการเล่นที่แตกต่างแต่เป็นคนที่เข้าใจเกมฟุตบอลได้เป็นอย่างดีเป็นคนที่มองเห็นช่องว่างในแบบที่ไม่มีใครสามารถมองเห็นได้เป็นนักเตะที่มีความเป็นผู้ใหญ่ ถ้าเปรียบเทียบกับเพื่อนร่วมทีมของเขาเนี่ยเขาดูโตกว่าคนอื่นๆมากๆเลย ซึ่งผมคิดว่า นั่นน่ะเป็นเรื่องที่หาได้ยากมากในโลกของฟุตบอลนะแต่เปดรี้เนี่ยทำได้ดีมากๆแล้วมันก็ทำให้คุณเนี่ยนึกถึงสิ่งที่อิเนสตาทำ มองหาเพียงแค่สิ่งที่เรียบง่ายแต่นั่นแหละคือของขวัญ มันเป็นสิ่งที่ไม่ธรรมดาในโลกของฟุตบอลแม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่เรียบง่ายก็ตาม นะเขาเรียกว่ามินิมอลใช่ไหมภาษาศัพท์วัยรุ่นมินิมอลก็คือน้อยแต่มากนะ เรียบง่ายแต่มีศักยภาพนี่คือคำจำกัดความในตัวของเปดรี้ ไม่ใช่แค่พวกเราไม่ใช่แค่แฟนบอลไทยนะครับแต่ว่า แฟนบอลต่างชาติอดีตโค้ชอดีตผู้เกี่ยวข้องกับเปดรี้เองเนี่ยก็ออกมาย้ำเช่นกันว่าเขามีลักษณะท่าทาง คล้ายๆกับอิเนสตา นะครับ อีกหนึ่งคนที่ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเปดรี้ครับคนนี้มีชื่อว่า โทนี่โอเตโลครับเป็นอดีตเลขาธิการฝ่ายเทคนิคของสโมสรลาสปอลมัสนะ นี่ครับเขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์นี่คือบทสัมภาษณ์เขาไปให้สัมภาษณ์กับ The Atlantic UK ครับสื่อของอังกฤษ นะ เกี่ยวกับความยอดเยี่ยมของเปดรี้ โอเตโลบอกว่า ตอนที่เขาย้ายมาอยู่กับลาสปอลมัสเนี่ยตอนนั้นเนี่ยความกลัวเพียงอย่างเดียวของเราที่มีต่อตัวเขาคือ เรื่องของร่างกาย เปดรี้เนี่ยไม่ใช่ร่างกายไม่ใช่คนที่มีร่างกาย ใหญ่โตไม่ได้มีกล้ามเนื้อที่กำยำแต่เขาเป็นคนที่มีเทคนิคดี เราเนี่ยกังวลว่าเขาจะสามารถสู้กับพวก เด็กๆตัวใหญ่ๆได้หรือเปล่า แต่เกมแรกของเขาเนี่ยคือการลงเล่นให้ลาสปอมัสเกมกระชับมิตรปรีซีซั่นเจอกับอัลเมเรียหลังการฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ได้2สัปดาห์ เชื่อไหม ว่าเปดรี้เนี่ย เป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในสนามเกมนั้นทั้งที่เขาเนี่ยอายุน้อยที่สุดในทีม เปดรี้เนี่ยทำได้ทุกอย่างตามที่โค้ชสั่ง ทำได้ตามความต้องการการเล่นของเขาเนี่ยเป็นการเล่นแบบสบายๆส่งบอลเลี้ยงผ่านวิ่งไปรับบอลจากเพื่อนวิ่งไปส่งบอลให้เพื่อนจ่ายบอลออกข้างจ่ายบอลทะลุช่อง คือการเล่นที่สบายๆไม่มีความกดดัน เปดี้เนี่ยแสดงให้เห็นว่า ตอนนี้เขาเป็นนักฟุตบอลที่เหมาะสมแล้ว แล้วก็เป็นคนที่จะสามารถก้าวไปอยู่ในระดับสูงได้ นะครับ อันนี้คือบทสัมภาษณ์ของโทนี่โอเตโร นะที่ก็ออกมา ชื่นชม อย่างที่ผมโพสต์ไปในเพจนะครับเผื่อหลายคนไม่ได้อ่านก็ขยายความนิดนึงว่าเดี๋ยวโปรแกรมการฝึกซ้อมของเปดี้หลังจากนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงก็คือจะเพิ่ม session ของการเข้ายิมเสริมสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยสัปดาห์ละ 3 ครั้งนะครับก็คือมากกว่าเดิมสัปดาห์ละ 3 ครั้งนะเพื่อให้เปดี้เนี่ยมี กล้ามเนื้อเพิ่มมากขึ้นแต่ก็คงไม่ใช่กล้ามเนื้อในระดับที่แบบโอ้โหอาดามาตาโอเล่พวกนั้นหรือเปล่าคงไม่ขนาดนั้นนะครับก็คือเพิ่มกล้ามเนื้อ ให้มันสมดุลกับสรีระกับโครงสร้างร่างกาย นะก็เดี๋ยวรอดูการเปลี่ยนแปลงนะครับของเปดี้แล้วก็คาดหวังนะว่าอนาคตเนี่ยจะดีขึ้นพัฒนาต่อไปนะครับอ่ะนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารที่เอามาฝากกันในวันนี้นะครับเดี๋ยวบทสัมภาษณ์ของเมสซี่เดี๋ยวรอคืนนี้แล้วกันถ้ามาเนี่ยผมไม่พลาดแน่นอนเดี๋ยวจะแปลให้หรือถ้ามันด่วนจริงๆเนี่ยอาจจะแบบถ่ายเป็นคลิปเหมือนเดิมอ่านให้ฟัง เดี๋ยวเจอกันนะครับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ นะกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ